ค่ะ มาดูคุณชายแดน วันนี้คุณชายแดนก็ทำอาหารเย็นนะคะ
Crème fraîche.
crème fraîche เป็นเป็นครีมของฝรั่งเศสนะคะ อืม
Tu vois?
เนี่ยค่ะ ครีมของฝรั่งเศสเห็นไหมคะ
Crème fraîche.
โอเคก็ทำน่าทานมาก
Ici.
เนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นแบบเหมือนกับเอ่อแซนด์วิชเนาะซีดีเนาะสไตล์ที่เซนแซนด์วิชอันนั้น
Saumon, saumon fumé, crème fraîche.
Saumon fumé shellfish
Saumon, salmon fumé.
Salmon fumé.
Fumé, fumé.
Fumé salmon fumé น่ารักหุ่นก็น่ารัก คนก็น่ารัก มันเคี้ยว อยากจะหอมจะฝุดเนาะ <laughs> โอ้ยให้เบิ่งดอกไม้น้ำค่ะ ดอกไม้ก็งามงามแนวกินก็เป็นตาแซ่บคนก็น่าฮัก <laughs> โอเคค่ะ มาถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ
Oui.
บ๊ายบายครับกัน